บรูโน่ กีมาไรส์กองกลางบราซิลค่ะ ตั้งแต่ย้ายเข้ามาทีมสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดก็โชว์ผลงานได้ดีและยึดตัวหลักของทีมมาโดยตลอดค่ะ แต่เนื่องจากปัญหาที่ใช้จ่ายเงินเยอะเกินไปในซีซั่นก่อนๆ อาจเป็นนักเตะที่ต้องย้ายออกไปในช่วงซัมเมอร์ปีนี้ค่ะ โดยมีรายงานค่ะว่านิวคาสเซิลยูไนเต็ดภายใต้การบริหารของ Public Investment Fund กลุ่มนายทุนซาอุดีอาระเบีย มีแผนการที่จะเสริมทัพในช่วงตลาดซัมเมอร์ซื้อขายปีนี้ค่ะ แต่การใช้จ่ายมากเกินไปในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาทำให้สโมสรต้องหารายรับเข้ามาก่อน ส่วนสาเหตุที่ว่าทำไมกีมาไรส์ถึงมีโอกาสสูงที่จะเป็นผู้ถูกเลือก เพราะเขามีราคาค่าตัวที่สูงพอตัวค่ะ และอาจทำให้เสียนักเตะเพียงรายเดียว เพื่อยกระดับการเงินของทีมได้เลย แต่ก็พ่วงด้วยค่าฉีกสัญญาที่แสนแพงถึง 100 ล้านปอนด์เลยทีเดียวค่ะ ทางด้านกีมาไรส์มีหลายทีมที่หมายตาเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นเชลซี แมนเชสเตอร์ซิตี้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ลิเวอร์พูล และ 2 ยักษ์ใหญ่จากสเปนทั้งบาร์เซโลนาและเรอัลมาดริด โดยค่าตัวน่าจะสูงพอสมควรค่ะ แต่คงไม่เกินค่าฉีกสัญญาอย่างแน่นอน เพื่อนำรายรับเข้ามาให้ผู้จัดการทีมอย่างเอ็ดดี้ฮาวได้เสริมทัพในช่วงตลาดซัมเมอร์ปีนี้บ้างค่ะทว่าตำแหน่งที่ต้องการมากที่สุดตอนนี้คงหนีไม่พ้นผู้รักษาประตูมือหนึ่งที่บาดเจ็บและพักไปนานอย่างนิกโป๊ปและอาจมีการเสริมตำแหน่งอื่นๆ อีกนิดหน่อยด้วยค่ะ